สวัสดีครับพี่น้อง สิ่งที่พระเจ้าวางไว้เป็นอันดับแรกในชีวิตของเราเนี่ยอย่าให้สิ่งอื่นใดนะครับมาทำให้มันกลายเป็นอันดับอื่นไป 2 3 4 อะไรก็ว่าไป ผิดคิวผิดลำดับนะชีวิตเนี่ยกลับตาลปัตรได้เลยนะครับ เคยไหมครับ <laughs> เรื่องง่ายๆเช่นตอนเราทำอาหารเนี่ยรีบจนลืมตัว ดันไปใส่น้ำปลาก่อนใส่น้ำเนี่ยแล้วกลิ่นออกมาเป็นยังไงบ้าง <laughs> หรือบางทีไปใส่เกลือก่อนชิมอาหารแล้วผลที่ได้มาคืออะไรทั้งรสชาติและกลิ่นเนี่ยไม่เหมือนที่เราตั้งใจไว้เลยใช่ไหมครับ บางทีนะแค่ลำดับขั้นตอนผิดไปนิดเดียวเนี่ย ก็ยังทำให้อาหารทั้งจานเนี่ยพังได้ชีวิตเราเนี่ยบางทีมันก็ไม่แตกต่างกันนะครับถ้าเราเริ่มต้นด้วยลำดับที่ผิดเช่นใส่ใจกับเรื่องเล็กๆที่ไม่สำคัญแต่ละเลยสิ่งใหญ่ๆที่มีผลต่ออนาคตผลลัพธ์ก็คืออะไรบางทีกลิ่นไอของความผิดพลาดนี่นะจะตามมาในชีวิตเราเนี่ยเหมือนในครัวแน่นอนครับพี่น้อง หัวข้อในวันนี้คือ ขยับลำดับก่อนหลัง พลังสู่การขยาย เราต้องมา เขาเรียกปรับ การจัดลำดับกันให้มันถูกนะครับพี่น้องเพราะว่ามันมีผลต่อเราเป็นอย่างมาก พี่น้องเคยได้ยินคำว่า priority ไหมครับซึ่งแปลว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกหมายความว่าอย่างไง สิ่งสำคัญอันดับแรกเนี่ยหมายถึง สิ่งหลักที่เราต้องทำการให้สิ่งที่สำคัญที่สุดมาเป็นอันดับแรกหรือสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดจริงๆหมายถึงการกำหนดสิ่งที่สำคัญที่สุดหมายถึงโฟกัสหลักและสิ่งสำคัญอันดับแรกคือสิ่งที่เป็นโฟกัสหลักของเราหรือหมายความถึงการจัดเรียงลำดับตามความสำคัญหรือหมายความถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดหากลำดับความสำคัญของเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตและควบคุมการกระทำและพฤติกรรมทั้งหมดของเรา ก็เลยสำคัญมากนะครับที่เราต้องเข้าใจและระบุให้ได้ว่า ลำดับ ความสำคัญในชีวิตของเรานั้นคืออะไร ต้องระบุให้ได้เพราะถ้าเกิดเราระบุผิดชีวิตก็ผิดตาม ถ้าเราระบุได้ถูกโอกาสที่เองจะไปถูกทิศถูกทางก็มีมากเราจะได้ไม่ต้องลงเอยด้วยการแบบทุ่มเทชีวิตจิตใจของเรา แล้วมารู้ทีหลังว่าอ้าวตายแล้วทุ่มผิดที่ผิดทางเขาดังนั้นเมื่อเราจัดลำดับความสำคัญได้อย่างถูกต้องเนี่ยมันจะช่วยปกป้องหลายเรื่องนะปกป้องเราในเรื่องการใช้เวลาพลังงานความสามารถและของประทานและยังทำให้การตัดสินใจ และระเบียบวินัยเนี่ยดีขึ้นลำดับความสำคัญที่ชัดเจนเนี่ย จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็มีทิศทางที่ชัดขึ้นดังนั้นวันนี้ครับพี่น้องให้เรามาขยับลำดับก่อนหลังด้วยกันนะมันเป็นพลังสู่การขยายจริงๆเรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับตอนนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับมัทธิวบทที่6ข้อ25ถึง34นะครับเพราะฉะนั้นเราบอกท่านว่าอย่าวิตกกังวลเกี่ยวกับชีวิตของท่านว่าจะเอาอะไรกินหรือเอาอะไรดื่ม หรือพะวงเกี่ยวกับร่างกายของท่านว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารและร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือจงดูนกในอากาศมันไม่ได้หว่านหรือเก็บเกี่ยวหรือสะสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านในสวรรค์ทรงเลี้ยงดูหมู่นกท่านไม่ล้ำค่ายิ่งกว่านกเหล่านั้นหรือใครบ้างในพวกท่านที่กังวลแล้วต่ออายุตัวเองให้ยืนยาวออกไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งได้ แล้วทำไมท่านจึงกังวลเรื่องเครื่องนุ่งห่มจงดูดอกไม้ในท้องทุ่งงอกงามขึ้นอย่างไรมันไม่ได้ลงแรงหรือปั่นด้ายกระนั้นเราบอกท่านว่าแม้แต่กษัตริย์โซโลมอนเมื่อทรงบริบูรณ์ด้วยความโอ่อ่าตระการก็ยังไม่ได้ทรงเครื่องงามสง่าเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่งในเมื่อพระเจ้าทรงตกแต่งต้นหญ้าในท้องทุ่งให้ถึงเพียงนั้นต้นหญ้าซึ่งอยู่ที่นี่วันนี้และพรุ่งนี้ก็จะถูกโยนลงในไฟโอ้ท่านผู้มีความเชื่อน้อยพระองค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือฉะนั้นอย่ากังวลว่าเราจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่มหรือเราจะเอาอะไรนุ่งห่มเพราะคนที่ไม่มีพระเจ้าขวนขวายหาสิ่งเหล่านี้และพระบิดาของท่านในสวรรค์ทรงทราบว่าท่านจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้แต่จงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่านด้วยเพราะฉะนั้นอย่าวิตกกังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีความเดือดร้อนของมัน พออยู่แล้ว <laughs> พี่น้องครับวันนี้เนี่ยนะครับเรามาขยับลำดับก่อนหลังด้วยกันนะครับเอาละทีนี้ขยับในวันนี้ไม่ยากเลยจำไม่ยากเลยคือ เราต้องขยับบางอย่างไปอยู่ข้างหลัง และขยับบางอย่างไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็จากนั้นเตรียมรับพระพรได้เรามาดูสิ่งแรกก่อนนะครับสิ่งที่เราควรจะขยับไปอยู่ข้างหลังคืออะไรคำตอบก็คือความกังวลในเรื่องต่างๆนั่นเองกังวลแปลว่าอะไรกังวลหมายความถึงการหมกมุ่นในความคิดการให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกการคิดวนเวียนวนเวียนอยู่ในจิตใจของเรา หมายถึงความวิตกหมายความถึงความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้และการพยายามคาดเดาอนาคตที่เราไม่สามารถควบคุมได้ พี่น้องครับเรื่องอะไรที่ คนเราเนี่ยมักจะกังวล และเราควรจะขยับมันไปอยู่ข้างหลังและเราควรจะขยับเร็วๆนะครับพี่น้อง เช่นเรื่องการดำรงชีวิต ความต้องการพื้นฐานเช่นการอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัยเรื่องอะไรอีกเรื่องอนาคตเช่นเรื่องการเงินเรื่องการงานและความสำเร็จในชีวิตเรื่องครอบครัวและความสัมพันธ์เรื่องอะไรอีกเรื่องสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่นสถานการณ์ทางธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือความคิดและการตัดสินใจของคนอื่นเนี่ยเรามักจะเอาเรื่องพวกนี้มากังวล นะพี่น้องครับทำไมเราจึงควรขยับสิ่งเหล่านี้ไปอยู่ข้างหลัง เพราะประการแรกคือพระเจ้าทรงดูแลเรา พระเจ้าทรงห่วงใยเราพี่น้องครับพระเจ้าจะดูแลความต้องการพื้นฐานของเราอยู่แล้วเช่นเรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้าพระเจ้าบอกว่าไงจงดูนกในอากาศพระบิดาของท่านในสวรรค์ทรงเลี้ยงดูหมู่นก พูดแบบนี้ไม่ได้ไหมครับคุณไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่นกมันก็บินออกไปหาอาหารจริงไหมมันก็ไม่ได้นอนอยู่ในรังแล้วก็อยู่ดีพี่น้องครับอาหารมันจะมาลอยเข้าปากมันซะเมื่อไหร่มันก็ทำในส่วนของมันแต่ว่าที่สำคัญคือพระเจ้าก็ดูแลมันเข้าใจไหมครับพี่น้องเรื่องที่สองนะทำไมเราไม่ต้องกังวลเพราะความกังวลมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย เปลี่ยนสถานการณ์อะไรก็ไม่ได้นะเพิ่มวันให้เราก็ไม่ได้พระคัมภีร์บอกว่าใครบ้างในพวกท่านที่กังวลแล้วต่ออายุตัวเองให้ยืนยาวออกไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งได้ไม่ได้มันไม่มีประโยชน์และสามพระเจ้าทรงรู้ความต้องการของเราอยู่แล้ว พระคัมภีร์บอกว่าพระบิดาของท่านในสวรรค์ทรงทราบว่าท่านจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องมานั่งกังวลดังนั้นเราควรจะผลักความกังวลไปอยู่ข้างหลังแต่ประเด็นที่สองสำคัญมากๆคือ สิ่งที่เราควรขยับไปอยู่ข้างหน้าอันนี้นะครับพี่น้องเราอยากจะให้เวลาตัวนี้เยอะหน่อยนะเราควรจะขยับอะไรมาอยู่ข้างหน้าพระคัมภีร์เฉลยไว้ดีมากๆเลยนะครับพี่น้องในหนังสือมัทธิวบทที่6ข้อ33พระเยซูระบุชัดเจนว่าอะไรควรจะเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของพวกเราทุกคนแต่จงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ ก่อน และพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่านด้วยเห็นไหมครับจุดนี้พระเยซูประกาศอย่างชัดเจนว่าอะไรควรเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของเราทุกคนมาดูว่ามีอะไรนะพระเยซูกำชับว่ายังไงจงแสวงหาจุดจุดจุดก่อน นะและไอ้ตรงกลางเนี่ยคือจุดจุดจุดเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญอันดับแรกแต่กำลังบอกว่าท่าทีของเราควรจะเป็นยังไงนะฮะบอกว่างี้จงแสวงหาจุดจุดจุดก่อนแสวงหาหมายถึงอะไรแสวงหาหมายความถึง นะคุณควรจะไล่ตามหาสิ่งนี้เข้าใจไหมหมายความคุณควรจะศึกษา นะเรื่องนี้คุณควรจะมีใจปรารถนาเรื่องนี้คุณควรจะมุ่งหมายหรือว่าเอาเป็นเป้าหมายเลยว่าฉันต้องการจะรู้ต้องการจะได้เรื่องนี้มาเข้าใจไหมหมายความว่ายังไงหมายความถึงการค้นหาหมายความถึงการพยายามที่จะได้มานะคุณอยากจะได้สิ่งนี้มามากๆนะหมายความถึงการทำความเข้าใจอย่าปล่อยเราเรื่องนี้เราต้องรู้เรื่องเราต้องเข้าใจหมายความถึงอะไรหมายความถึงการเรียนรู้หมายความถึงการพิจารณาไตร่ตรอง พูดง่ายๆพระเจ้าบอกว่าเราควรจะแสวงหาเราควรจะให้น้ำหนักเราควรจะขวนขวายเราควรจะพยายามทุกวิถีทางที่ทำได้เพื่อเราจะแสวงหาสิ่งนี้มาเป็นของเราจนได้ เห็นไหมดังนั้นผู้แสวงหาตามพระคัมภีร์ตอนนี้จะต้องมีความปรารถนาที่จะรู้ที่จะมีความหลงไหลต่อสิ่งที่พวกเขากำลังค้นหา การแสวงหาหมายถึงการอุทิศตนเนี่ยยังตั้งใจและการให้ความสำคัญต่อสิ่งที่เรากำลังแสวงหาดังนั้นเราต้องไล่ตามเราต้องศึกษาเราต้องเข้าใจเราต้องเรียนรู้ จุดจุดจุด ทำไมครับต่อไปคือก่อนหมายความว่าไงนะจุดๆนี้จะต้องเป็นลำดับความสำคัญอันดับต้นๆของเราเลยนะจุดๆต้องเป็นสิ่งสำคัญหลักอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดนะเราต้องให้คุณค่าสูงสุดแก่จุดๆและจุดๆต้องเป็นโฟกัสหลักของเราจุดๆไม่ควรจะให้อะไรมาเป็นคู่แข่งจุดๆต้องเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดในชีวิตของเราและจุดๆที่ว่าคืออะไรจงแสวงหาจุดๆก่อน จงแสวงหาจุดๆก็คือ อาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าแล้วทีนี้อาณาจักรแปลว่าอะไรอาณาจักรก็คือนะการปกครองของกษัตริย์เหนืออาณาเขต โดยมีอิทธิพลต่อดินแดนนั้นตามพระประสงค์ตามเจตนารมณ์ของ พระองค์ก่อให้เกิดอะไรการสร้างวัฒนธรรมค่านิยมศีลธรรมและวิถีชีวิตที่สะท้อนถึงพระประสงค์และพระลักษณะของพระราชาต่อพลเมืองของพระองค์เอาละจะให้ง่ายๆนะให้เห็นภาพยกตัวอย่างดีกว่า เมื่อโรมนะครับพี่น้องเรืองอำนาจเนี่ย โรมก็จะทำไมครับพี่น้องโอ้โหขยายอาณาบริเวณไปตีเมืองต่างๆยึดเมืองต่างๆนะเขาก็จะทำไมครับพี่น้องแผ่อิทธิพลการปกครองไปยังดินแดนต่างๆไปยึดได้ก็จะทำไมครับพี่น้องหลังจากยึดได้ก็จะส่งผู้ว่าการไปปกครอง ส่งพลเมืองโรมไปอยู่ เพื่อจะทำไมจะมีอิทธิพลต่อภาษา ต่อค่านิยมต่อวัฒนธรรมต่อด้านศีลธรรมต่อด้านวิถีชีวิตของผู้คนในเมืองนั้นๆและการปกครองแบบโรมเนี่ยจึงไม่เพียงแค่ทำไมครับพี่น้องนะยึดอาณาจักรได้เท่านั้นแต่ยังเป็นการนำเอาวิถีชีวิตระบบการปกครองค่านิยมของโรมไปสู่ดินแดนเหล่านั้นด้วย ทำให้วัฒนธรรมโรมเนี่ยมีอิทธิพลต่อเมืองต่ออาณาเขตต่างๆที่ถูกยึดมาอย่างเด่นชัด โอ้โหฟังได้เห็นภาพไหมทำนองเดียวกันนะครับพี่น้องเมื่อเราอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ย เราเนี่ยให้พระเจ้ามาปกครองชีวิตของเราในทุกด้าน เมื่อเราอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าเรากลายเป็นพลเมืองสวรรค์ ที่ถูกส่งมาอยู่ในโลก เราไปไหนเนี่ยนะพี่น้องไม่ว่าเราไปไหนก็ตามเนี่ยเรานำวัฒนธรรมสวรรค์ไปด้วยวิถีชีวิตสวรรค์ไปด้วยค่านิยมสวรรค์ไปด้วยจริยธรรมสวรรค์ไปด้วยเราเป็นตัวแทนของพระเจ้าในการนำพระประสงค์น้ำพระทัยของพระเจ้าแผนการของพระเจ้าวิถีชีวิตอย่างคนของพระเจ้าไปที่นั้นๆด้วย ทำให้เกิดอะไรการเปลี่ยนแปลง นะไม่ว่าเราไปที่ไหนเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าถ้าอาณาจักรของพระเจ้า จริงในชีวิตของเราหรือชัดในตัวเราหรือท่วมท้นในใจเราโอ้โหพี่น้องครับเวลาคุณไปที่ไหนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่นั่นไม่ว่าเราจะไปที่บ้านไปที่ทำงานโรงเรียนหรือธุรกิจของเราก็ตาม พี่น้องครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับพี่น้องเราต้องเริ่มต้นด้วยการอะไรครับแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าพระเจ้าเราอยากจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าเราอยากจะเป็นประชากรในอาณาจักรของพระเจ้าคุณตั้งใจอยากจะมีชีวิตที่ยกย่องพระเจ้าติดตามพระเจ้ารู้พระบัญญัติของพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าดังนั้นพี่น้องครับการแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าจึงสำคัญมากๆดังนั้นเริ่มต้นจากอะไรเริ่มต้นจากตัวเรา ตัวเราแสวงหาตัวเราพยายามตัวเราตั้งใจตัวเราต้องการที่จะทำไมเป็นประชากรในอาณาจักรของพระเจ้าแต่ในเวลาเดียวกันนะครับพี่น้องนะเราก็ทำไมครับพี่น้องแสวงหาช่วยคนอื่นหนุนใจคนอื่นให้มาทำไมเป็นประชากรในอาณาจักรของพระเจ้าด้วยเช่นกันดังนั้นวันนี้พี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องให้คุณเองแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าจะอะไรก็ได้ขอให้ลูกได้เป็นประชากรของพระองค์และได้ซึมซับเอาสิ่งดีๆในอาณาจักรของพระองค์เข้ามาในชีวิตและมีส่วนร่วมในการขยายอาณาจักรของพระเจ้า แต่ว่าไม่ได้แสวงหาแค่แผ่นดินของพระเจ้าเท่านั้นยังบอกว่าความชอบธรรมและความชอบธรรมของพระองค์ด้วยความชอบธรรมหมายถึงอะไรหมายความถึงการจัดวางตัวเองให้ถูกต้อง ภาษาฝรั่งบอก right positioning การวางตัวให้ถูกต้องจัดวางตัวให้ถูกต้องในด้านไหนคือเช่นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้า สถานะที่ถูกต้องกับพระวจนะและตามสายพระเนตรของพระเจ้าและการตอบสนองต่อข้อกำหนดต่างๆของพระเจ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้านั่นเองคุณอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าคุณก็ไม่อยากทำผิดกฎหมายจริงไหม คุณก็ไม่อยากจะทำอะไรที่มันผิดไปจากทำไมครับพี่น้องเนี่ย กติกาหรือกฎหมายหรือความประสงค์ของพระราชาจริงป่ะเพื่อคุณจะอยู่เย็นเป็นสุขจริงป่ะครับพี่น้องแต่นั้นเมื่อเราเข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้าแล้วไม่ใช่ทำตามใจตัวเองนึกจะทำอะไรก็ทำนึกจะพูดอะไรก็พูดจะใช้ชีวิตเองก็ใช้แบบนั้น คือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยพี่น้องครับคุณก็ไม่เป็นไปตามมาตรฐานหรือเป็นตามพระบัญญัติของพระเจ้าดังนั้นเวลาคุณเนี่ยเข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้าคุณต้องตั้งใจแสวงหาทำไมครับพี่น้องความชอบธรรมมีชีวิตที่ถูกต้องตามพระวจนะตามพระประสงค์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วย เข้าใจไหมและจะนำไปสู่ทำไมครับพี่น้องเนี่ยที่ผมบอกอย่างที่3คือมันจะนำไปสู่พระพรที่จะตามมาพระเจ้าบอกว่าจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่านด้วย พี่น้องครับเมื่อกลับมาพูดถึงความชอบธรรมนิดหนึ่งความชอบธรรมหมายถึงการรักษาความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับ ผู้ปกครอง หรือพระราชา เข้าใจไหมเพื่อทำไมเพื่อทำไมเพื่อคุณจะได้มีสิทธิ์ ได้รับ ประโยชน์จากรัฐบาลหรือจากทางการ พี่น้องมีบางคนนะครับพี่น้องเขาหนีเข้ามาในเมืองไทย หนีเข้ามาอยู่ในบ้านเรา เขาอาจจะแอบไปอยู่ได้แต่เขาไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อะไรเพราะทำไม เขาไม่ถูกต้องเข้าใจไหมเขาไม่ได้เป็นประชากรของอาณาจักรไทยดังนั้นนะประโยชน์ต่างๆเนี่ยที่คนไทยจะได้เขาก็เลยไม่ได้เพราะเขาเองทำไมครับไม่ถูก ดังนั้นในวันนี้ถ้าเกิดเราเองเนี่ยอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าและเรารักษาความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าและถูกต้องกับพระวจนะและพระบัญญัติต่างๆของพระเจ้า สิ่งที่รอรับได้เลยคืออะไรครับพี่น้องเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆที่อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าและพระเจ้าบอกว่ายังไง นะและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมทำไมครับพี่น้องสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ และนี่คือเหตุผลไงที่พระเยซูทรงเน้นเหลือเกินให้เราเองแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน เพื่ออะไรพระเจ้าจะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่านด้วยคำสัญญานี้รวมถึงอะไรด้วยรวมถึงความต้องการทุกด้านเช่นความต้องการทางด้านกายภาพความต้องการทางด้านสังคมความต้องการด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจทางด้านการเงินทางด้านความปลอดภัยรวมถึงความรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองและการมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนของชีวิตด้วยดังนั้นพระเจ้าได้กำหนดลำดับความสำคัญไว้เพียง2อย่างเบื้องต้นสำหรับมนุษย์นะครับพี่น้องอย่าพลาดเด็ดขาดนั่นคือแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าพระเจ้าครอบครองลูกด้วยพระเจ้าลูกต้องการที่จะเป็นประชากรของพระองค์ให้ทำอะไรลูกยินดีหมดเลยนะลูกอยากจะได้รับ ซึมซับวัฒนธรรมของพระองค์นะค่านิยมของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์และใช้ชีวิตตามวิถี แห่งอาณาจักรของพระองค์ลูกอยากจะเป็นแบบนั้นเอเมนไหมครับพี่น้องและความชอบธรรมของพระเจ้าดังนั้นวันนี้นะครับพี่น้องขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยพวกเราที่เราเองจะปรับชีวิตของเราขยับนะครับพี่น้องลำดับก่อนหลัง นะเพราะมันเป็นพลังไปสู่การขยายชีวิตของคุณในปีนี้คุณเห็นอะไรขยายดีขึ้นเห็นพระพรตามมาคุณต้องรู้ว่าคุณต้องแสวงหาสองอย่างนี้ก่อน โอเคไหมครับพี่น้องแล้วคนเราเนี่ยปกตินะประยุกต์นิดหนึ่งมันมีสองวิธีในการดูแลตัวเองในโลกนี้คือหนึ่งทำงานและแสวงหาด้วยกำลังของตนเองคุณอาศัย ความสามารถเรี่ยวแรงกำลังของตัวเองเท่านั้น คุณต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้มันนะแต่ละวันผ่านไปนะหรือให้ได้ดังใจแต่ขณะเดียวกันคุณก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวลนะเรื่องว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จแล้วจะได้ดังใจหรือเปล่าชีวิตมันก็เหนื่อยหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขนะแต่วิธีที่สองคือคุณทำงานและแสวงหาสิ่งต่างๆนะทั้งโดยกำลังของพระเจ้าและด้วยแรงของตนเองแปลว่ายังไงหมายความว่าคุณเองเนี่ยวางใจและตระหนักถึงพระเจ้านะอยู่กับเราขณะที่เราเองกำลังทำสิ่งต่างๆที่เราทำได้พูดง่ายๆคุณทำส่วนของคุณแต่ในเวลาเดียวกันนะคุณก็พึ่งพระเจ้าไว้วางใจในพระเจ้าเมื่อคุณเองทุ่มทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วคุณมอบผลลัพธ์ไว้กับพระเจ้าพระเจ้าตรัสว่ายังไงพระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะดูแลให้บุคคลที่ไว้วางใจเช่นนั้น จะมีสิ่งจำเป็นในชีวิตเสมอเอเมนไหมครับพี่น้องเอาละเชิงปฏิบัติคือทุกวันผมอยากจะหนุนใจคุณตื่นมาแต่เช้ามาเฝ้าเดี่ยว เอเมนไหมครับพี่น้องแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าอาเมนไหมผมอยากจะหนุนใจคุณเองมาโบสถ์ทุกอาทิตย์อย่าพลาดเด็ดขาดเข้าใจไหมผมอยากจะหนุนใจคุณเองเข้ากลุ่มเซลล์เป็นประจำทุกสัปดาห์ผมจะหนุนใจคุณเองเนี่ยเข้ารับการอบรมต่างๆของคริสตจักรเพื่อคุณจะรู้จักแผ่นดินของพระเจ้ามากขึ้น แล้วคุณเองจะมีโอกาสได้เนี่ยมีชีวิตที่ถูกต้องว่ามันควรจะเป็นยังไงที่พระเจ้าพอพระทัยเข้าใจไหมครับพี่น้องเราจะมีการอบรมนะการประกาศที่โบสถ์ของเราเราจะมีการอบรมวันที่นะ1ที่2กุมภานี้นะพี่น้องคุณเองไปจัดตารางชีวิตและพาตัวเองมาอยู่ในบรรยากาศที่คุณเองจะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันเอเมนไหมครับพี่น้องอ๋อนะผมอยากจะหนุนใจให้คุณเองเนี่ยเมื่อพระเจ้าบอกให้คุณทำอะไรให้คุณทำแบบนั้นนะพระเจ้าบอกให้คุณยกโทษให้คุณก็ยกโทษพระเจ้าบอกให้คุณเองใจกว้างคุณก็ใจกว้างพระเจ้าบอกให้คุณเองทิ้งบาปคุณต้องทิ้งบาปแล้วก็ หันมาใช้ชีวิตที่เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าและพระเจ้าสัญญาว่าไงแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้อย่าบอกผมนะว่าคุณไม่มีเวลาโอ้พี่น้องครับมีบางคนเขาเนี่ย busy กับเราเยอะแต่เขายังมีเวลาที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าเลยอย่างเช่นจอร์จ มุลเลอร์กล่าวว่าผมถือว่าวันไหนที่ไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าอย่างดีเนี่ยวันนั้นก็เหมือนกับสูญเปล่าไปแล้วก็บอกว่ามีเพื่อนหลายคนมักพูดกับเขาว่าผมมีเรื่องต้องทำมากมายต้องเจอผู้คนเยอะแยะจนหาเวลาอ่านพระคัมภีร์ไม่ได้แต่จอร์จ มุลเลอร์บอกว่าสำหรับเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลา50ปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าผมไม่เคยมีวันไหนเลยที่ไม่มีงานเกินกว่าที่จะทำได้หมดพูดง่ายๆทุกวันมันยุ่งหมดทุกวันนั่นแหละ นะและในช่วง4ปีที่ผ่านมาเขาบอกว่างี้ผมได้รับจดหมายปีละประมาณ 30,000 ฉบับซึ่งส่วนใหญ่ผ่านมือผมเองทั้งยังต้องเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรที่มีสมาชิกตั้ง 1,200 คนนะ และดูแลเด็กกำพร้านะอีก5แห่งนะพี่น้องและบริหารงานสำนักพิมพ์อีกนะพี่น้องที่ต้องแจกจ่ายพระคัมภีร์แล้วก็หนังสือแล้วก็ใบปลิวเนี่ยนับเป็นล้านๆเลยนะครับพี่น้องแต่เขาบอกว่าผมตั้งกฎกับตัวเองเสมอว่าจะไม่เริ่มต้นทำงานใดๆจนกว่าผมจะได้ใช้เวลาที่ดีกับพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์และพระพรที่ผมได้รับจากสิ่งที่ทำนี้ก็ยิ่งใหญ่อย่างเหลือเชื่อโอ้พี่น้องครับเนี่ยคนแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนทำได้เยอะกว่านะ เห็นไหมครับพี่น้องแล้วก็เป็นพรได้เยอะกว่าด้วย และเปรียบเทียบกับหลายๆคนสิมีแต่ busy busy ก็มีแต่ความวุ่นวายความตึงเครียดหรือไม่ก็มีแต่เรื่องของตัวเอง แล้วก็เหมือนกับเหนื่อยว่างเปล่าวันนี้เอาใหม่วันนี้เอาใหม่เราจะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกันเอเมนไหมครับพี่น้องแต่นั้นวันนี้พี่น้องครับคุณคิดว่า ในชีวิตของคุณคุณต้องปรับลำดับความสำคัญอะไรบ้าง อาณาจักรของพระเจ้าความชอบธรรมของพระเจ้าอยู่อันดับไหนในชีวิตตอนนี้ พระเจ้าสำคัญต่อคุณมากแค่ไหน คุณให้เวลาพระองค์บ้างไหม การมาโบสถ์สำคัญสำหรับคุณขนาดไหนการใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าสำคัญขนาดไหน ลองคิดดู เอเมนไหมครับพี่น้องสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าผมคิดว่าคุณต้องรีบแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าเร็วๆคุณไม่อยากจะเป็นประชากรของพระเจ้าเหรอ <laughs> คุณไม่อยากจะเป็นประชากรสวรรค์เหรอ คุณไม่อยากให้พระเจ้าอวยพรคุณเหรอคุณไม่อยากจะ ได้รับการปกป้องจากพระเจ้าเลยคุณไม่อยากเห็นชีวิตคุณเองแตกต่างเลย ถ้าคุณต้องการเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรของพระเจ้า คุณต้องเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต มาเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดในใจของคุณ ถ้าวันนี้คุณต้องการนะหลับตาด้วยกันเอามือขวาแตะหน้าอกซ้าย และพูดตามผมเพื่อเราจะเชิญพระเยซูเข้ามาในใจของเรานี่คือประตูเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า พูดตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเปิดใจ ต้อนรับพระเยซู มาเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิต โปรดยกโทษบาป โปรดทรงนำโปรดทรงเปลี่ยนแปลง และขอต้อนรับลูกเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ด้วย จะขอติดตามพระองค์ตลอดไปไม่หันกลับเลยในนามพระเยซู อาเมน พี่น้องถ้าคุณอธิษฐานตามผมเมื่อกี้นี้สุดยอดมากๆเอาละครับพี่น้องนะ ผมอยากจะอธิษฐานอวยพรพี่น้องหลังจากนี้ขอให้พี่น้องได้ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการที่จะพูดคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้อง นะอาณาจักรของพระเจ้าต้องมาครอบครองใจเรา พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าเมตตาให้เราจัดลำดับก่อนหลังใหม่ในวันนี้แล้วถ้าเกิดที่ผ่านมามันวุ่นวายมันสับสนวิตกเยอะไม่มีความสุขเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราจัดลำดับผิดวันนี้ขอให้เราจัดลำดับใหม่พระเจ้ามาก่อน แผ่นดินของพระเจ้ามาก่อนความชอบธรรมมาก่อนอะไรที่พระเจ้าบอกเราเชื่อฟังก่อนและขอพระพรตามมาสู่เราทุกคนด้วยในพระนามพระเยซู อาเมนพระเจ้าอวยพรครับคุยกันหนุนใจกันนะครับสวัสดีครับ